อ้าวอ้าวอ้าวเป็นจั่งใดน้อนักล่าเงินดอนเป็นตาได้เป่าน้ำบ่น้อครับซุมื้อเปิดขึ้นไปทางใดเลื่อนไปไสก็มีแต่พ้อสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มิดซีรีเลยครับ จริงๆแล้วระบบมันอาจสิบ่ได้ล่มก็ได้ครับผม แต่การบอกว่าความผิดพลาดนี่เกิดจากระบบหรือว่าระบบล่มหรือว่าระบบผิดพลาดเนี่ยมันจบง่ายกว่าการบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดของบุคคลนะครับเนาะ ผู้ใช้งานหลายๆท่านหลายๆคนเพิ่นมีความรู้นะเพิ่นก็ออกมาเผยแพร่วิธีการใช้งานแบบให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลแบบทางลัดแบบรวดเร็วครับผมบอกง่ายๆก็คือใส่เหลี่ยมใส่ เอ ไอ ว่าต่อไปแลกซับกันไปแลกซับกันมาแลกยอดวิวกันไปแลกยอดวิวกันมาแลกคอมเมนต์กันไปแลกคอมเมนต์กันมามันได้ผลเกินคาดเว้ยบาดนี้แต่ละคนครีเอเตอร์มือใหม่โอ้มีผู้ติดตามขึ้นบักอย่างเร็วอ่ะได้เครื่องไม้เครื่องมือมาบักอย่างไวอ่ะยอดเงินพุ่งปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ดโอ้แล้วก็มีผู้ใช้งานจำนวนหลายครับแบบนี้ที่เอาชนะ เอ ไอ ได้ครับผมเสี่ยมาร์คเห็นท่าบ่ดีก็ได้หาวิธีแก้ลำซะแล้วบาดนี้ครับกันสิบอกว่าหมู่เจ้าโกงข่อยเด้อใช้งานแบบนี้มันบ่ถูกต้องอ่ามันก็สิเกิดการโต้แย้งกันมากมายสารพัดสารเพเลยครับ จากระบบที่ล่มอีเหลียนก็สิล่มอีหลีแหล้วครับบาดนี้ก็สิเกิดภาพลักษณ์ลบๆนะครับเนาะต่อแพลตฟอร์มได้พอมาบอกว่าเป็นความผิดพลาดของระบบอ่ามันก็เกิดภาพลบอยู่แต่ลบบ่หลายก็สิมีแต่ว่าระบบคือขี้ร้ายแท้ติแต่ว่าการการเป็นโต้แย้งกันเป็นภาพแย่ๆของแพลตฟอร์มนั้นสิบ่เกิดขึ้นครับผมเรียกได้ว่าวิธีการนี้เสียหายน้อยกว่าหลายเท่าครับ วิธีการนี้ผู้ใช้งานก็อาจสิแค่น้อยๆครับผมจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นกับแพลตฟอร์ม YouTube ครับผมแต่ระบบมันตรวจจับได้ไวมื้อสมมติมื้อนี้เราเฮ็ดคลิปไปเนาะครับเนาะเราไปแลกซับแลกหยังกันขึ้นผู้ติดตามเราก็พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นแต่ระบบมันตรวจจับได้ว่ามันเกิดเป็นจากการแลกกันแบบการใช้งานที่บ่ถูกต้องครับพอระบบมันตรวจจับพ้อมันรุ่นมายอดซับยอดหยังมันก็ลดลงครับผมแต่ในกรณีของ Facebook จังซี้ครับมันผ่านไวโพดแล้วมันก็เห็นโตเงินไวโพดบัดนี้บัดนี้หลายๆคนก็เฮ็ดได้บัดนี้ครับเพราะอยู่ดีๆมันหายไปครับมันก็สิรู้สึกกันน้อยแล้วมันก็สิเป็นกระแสหลายแหน่จักหน่อยครับผมเพราะว่ามันมีคนผู้ใช้งานหลายมันเร้าใจเฮ็ดอะนะเห็นกันเฮ็ดได้ก็แห่เฮ็ดนำกันเบิดบ้านเบิดเมืองครับผมเรียกได้ว่าการตลาดเขาเจ้าสุดยอดอยู่ครับผมที่แรกก็สังเกตเห็นอยู่ครับเพราะว่าตัวผมเองก็เฮ็ดคลิปคือกันเนาะครับเนาะก็มาเบิ่งในคลิป Reels อ้าวมันคือได้เงินหลายกว่าคลิปหลักติคลิปหลักรุ่นบักสิบห้า ยี่สิบนาทีสามสิบนาทียอดวิว ล้านต่อล้านเทียบกันกับคลิป Reels เนี่ยคลิป Reels ได้หลายกว่างงเลยเอ้าคลิป Reels นาทีหนึ่งนี่หรือว่านาทีครึ่งนี่โอ้มันคือได้เงินหลายกว่าคลิปหลักซะเด้คลิปหลักตั้งบักคิดบักยากไม่เอาเห็นทรงผิดสังเกตก็เลยโอ้บ่แม่นแล้วแนวนี้ติเอ้ยจอบถ้าเบิ่งอยู่เอาไปเอามาโอ้แม่นอีหลีออกแนวนี้อีหลีครับถึงสิบ่ได้เงินหรือว่าได้แล้วมันหายไปก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างน้อยให้เราเริ่มต้นเฮ็ดใหม่ได้อีกครับผมเริ่มบัดนี้บ่ได้เริ่มจากศูนย์แล้วมีประสบการณ์เด้มีประสบการณ์ว่าต้องเฮ็ดจั่งซั้นต้องเฮ็ดจั่งซี้หรืออาจสิค้นพบตัวตนมากขึ้นหรือว่าคลิปที่มันออกไปแล้วมีคนเห็นหลายขึ้นแล้วอาจสิมีคนรู้จักเรามากขึ้นการเฮ็ดคลิปต่อไปในอนาคตข้างหน้านี่เราก็อาจสิง่ายขึ้นกว่าเก่าครับผมวิธีการแบบเก่านี่อาจสิได้ผลดีอยู่ในเรื่องของการเข้าถึงการได้ยอดวิวยอดหยังการได้ผู้ติดตามแต่อาจสิบ่ได้ผลในแง่ของการสร้างรายได้ครับผู้ลางคนลงทุนซื้อโทรศัพท์ใหม่พู้นแหล้วมาถ่ายผู้ลางคนบ่เคยไปนาจักเทื่อก็ไปซะเดะบ่เคยตื่นแต่เช้ามานึ่งข้าวเป่าไฟก็เฮ็ดซะเดะโอ้เข้าท่าเข้าท่าเป็นสีสันในโซเชียลในช่วงเวลาหนึ่งเลยครับเรียกได้ว่าหน้าฟีดนี่คึกคักขนาดครับนำทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยโอ้คนลงนานี่เต็มเลยครับบ่ค่อยเฮ็ดเวียกเดะถือโทรศัพท์ถือกล้องขึ้นมาถ่ายคลิปบัดทีนี้เรามาลุยกันเป็นเพจเลยครับท่านผู้ชมเฮ็ดเป็นเพจขึ้นมาเลยสร้างเป็นแฟนเพจขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดคลิปลงเป็นคลิปหลักเนาะครับเนาะเฮ็ดเป็นคลิปหลักคลิปยาวๆเนี่ยมันก็สิประมาณ สามสี่ นาทีก็สิมีโฆษณาเข้ามาตัวหนึ่งคลิปแฮ่งยาวก็ได้แฮ่งก็แฮ่งมีโฆษณาหลายขึ้นครับผมแต่ทั้งนั้นทั้งนี้คลิปเราต้องเฮ็ดเป็นคลิปที่มีคุณภาพคลิปคุณภาพนี่คือคลิปแบบตื่นตาตื่นใจสนุกสนานฮาเฮเบิ่งแล้วอยากเบิ่งต่อไปอีกเรื่อยๆครับกระตุ้นให้มันเกิดการไลก์การแชร์แบบแบบที่บ่ต้องเกิดการร้องขออะให้เขาเจ้าคิดอยากไลก์คิดอยากแชร์เอาเองจั่งซี้นะครับนี่แล้วบัดทีนี้โพสต์ของเราคลิปของเรานี่ก็สิถูกขึ้นฟีดอยู่บ่อยๆแล้วก็สิถูกดันไปยังกลุ่มเป้าหมายหรือว่าผู้ใช้งาน Facebook คือกันนี่หลากหลายกลุ่มหลากหลายนั่นขึ้นไปแล้วมันก็สิยอดวิวก็สิพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับผมบัดทีนี้เราก็เฮ็ดคลิปยาวไปเลยเฮ็ดคลิปยาวสี่นาทีห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วแต่เราถนัดครับผมหรือเฮ็ดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้แล้วเราก็จั่งมาตัดมาซอยเอาคลิปมาย่อยลงเป็นใส่เอามาใส่ในคลิป Reels ครับผมบัดนี้เราก็สิมีคลิป Reels ลงบักหลายเลยบัดนี้คลิปใหญ่คลิปหลักเราก็สิมีมันก็สิเป็นแบบรายได้สองสองแบบในแพลตฟอร์มเดียวครับแต่ยังบ่พอเดะครับคลิปเดียวกันนี่สามารถเอาไปลงในใน YouTube ก็ได้ครับผมสร้างรายได้ได้คือกันครับมีสองแบบคือกันก็คือแบบคลิปใหญ่คลิปหลักแล้วก็เป็นคลิปคลิปสั้นนะครับคลิปสั้นของ YouTube สิเอิ้นว่า Short ครับผม Short คลิปก็คือคลิปสั้นนะครับตรงโตเลยสุดท้ายนี้เป็นกำลังใจให้ครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับเนาะผู้ใดยังมุ่งหวังในทางนี้อยู่ก็สู้ๆนะครับเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่นมาซอยจุนำกันครับผม <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ